แม้จะรักษาศีลถึงหนึ่งร้อยปี ก็ไม่เท่ากับการทำสิ่งนี้ นั่นคือการเจริญภาวนา ซึ่งการเจริญภาวนาเป็นการสร้างบุญที่ถือได้ว่า บุญบารมีมากที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในพุทธศาสนา เพราะเป็นการทำด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า แม้จะรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ไม่ให้ด่างพร้อยถึงหนึ่งร้อยปี ก็สู้การทำสมาธิภาวนา แค่ชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การเจริญภาวนาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือหนึ่ง การทำสมาธิด้วยสมถภาวนา เป็นการกำหนดลมหายใจ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง ไม่วอกแวกไปที่ไหน พูดง่ายๆคือการทำสมาธิ ซึ่งการทำสมาธิก็สามารถทำได้หลายแบบ และวิธีที่ง่ายที่สุด และคนส่วนใหญ่นิยมทำ นั่นก็คือการกราบไหว้พระสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์จะทำให้เราจิตใจจดจ่ออยู่กับบทสวด และถือว่าเป็นการทำสมาธิระดับต้นขั้นที่หนึ่ง หรืออีกแบบที่คนส่วนใหญ่ใช้ฝึกสมาธิ นั่นก็คือการนั่งสมาธิ เพื่อกำหนดดูลมหายใจ ทำให้จิตใจนิ่ง และสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออก วิธีที่สอง การเจริญปัญญา สำหรับการเจริญปัญญาจะไม่เหมือนกับการทำสมาธิ เพราะการเจริญปัญญาไม่ใช่ทำให้แค่จิตตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการคิดใคร่ครวญเพื่อหาเหตุผลและความจริงบนโลกนี้ว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ผลของการเจริญสมาธิและปัญญา การเจริญสมาธิและปัญญา จะทำให้พบกับความสุขอย่างละเอียด